ของบ้านทุ่งนะครับวันนี้ผมมากางเต็นท์นอนแล้วก็ นู่นครับต้นสะเดาอยู่ตรงนู้นเด็ดสะเดาลงมานะแล้วก็ทำปลาหวาน แล้วก็กำลังจะชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับน้ำปลาหวานสะเดาน้ำปลาหวาน ไม่มีปลาดุกเราใช้หมูก้อนมาทำแล้วก็ฉีกไก่ใส่แทนนะเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ
อ๋อ
อ่ะ
ทำยังไงพี่
ดูไว้ให้ให้ให้ตรงตรงพอนะให้ผมเห็นหน้าผมด้วยนะ
อ๋อ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ด้วยกันนี่ นี่ครับ ชิมครับ สะเดานี่เมื่อกี้ที่สอนแล้วก็คือลวกเสร็จแล้วใส่น้ำเย็นลงไป
ออกมาเนี่ย
อิ่มเลย
แม่ครับเจียวมันซึ่งมันบันหัวเนี่ย
ก็ ใส่ นี่ น้ำปลาหวานครับ น้ำปลาหวานตอนนี้มันมันไม่ข้นนะครับมันผิดพลาดไปนิดนึงเดี๋ยวข้างหน้าแก้ไขนะครับ